สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมน้องแมวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาสักมืดค่ำนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคนคะ เอาข้าวนะคะ จะเป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็มีเนื้อของปลาทูนะคะ เอามาให้น้องแมวค่ะทุกคน น้องแมวอาจจะตกใจนะคะ เสียงถุงถุงปุ๋ยถุงอะไรแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงก็จะกลัวๆค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ ก็เป็นข้าวผัดน้องเลนะคะ ที่วันนี้เราไปข้างนอกกันมานะคะ แล้วก็ สั่งข้าวผัดให้น้องเลทานที่ร้านขายราดหน้านะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็ สั่งเป็นข้าวผัดให้น้องเลนะคะ น้องเลทาน ไม่หมดนะคะ เหลือประมาณครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน ก็เลย ห่อกลับค่ะทุกคนเนาะ บอก บอกแม่แม่ค้านะคะว่าห่อให้หน่อยนะคะ แล้วแม่ค้าก็ห่อให้ค่ะทุกคน แล้วพอมาแล้วนะคะ น้องเลก็ไม่ทานแล้วนะคะ ทุกคน แม่น้องก็เลยเอามาให้น้องแมวค่ะทุกคน แล้วก็คลุกด้วยเนื้อปลาทูด้านบนเล็กน้อยค่ะ น้องเลก็ทานข้าวไข่เจียวใส่แครอทค่ะทุกคนเนาะ สำหรับเย็นวันนี้นะคะ จะเสียงป๊อกแป๊กสักหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าคุณตาสับ ผักบุ้งค่ะทุกคน ทำข้าวหมูนั่นเองค่ะ แม่น้องมา สมืดค่ำค่ะทุกคน อุ๊ย เห็นไหม เสียงเล็กๆน้อยๆเขาก็ตกใจแล้วค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะทุกคน กินไปด้วยระแวงไปด้วยนะคะ ขนาดเสียงคนอยู่ในบ้านนะคะทุกคนที่แบบโดนถุงปุ๋ยโดน ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องแมวก็ยังตกใจนะคะ แม่น้องก็เพิ่งทานข้าวเสร็จมาเมื่อกี้นะคะทุกคน รีบเอาข้าวมาให้น้องหมาด้วยนะคะ แล้วก็เอามาให้น้องแมวด้วยค่ะ บ้างยังไง เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอา แค่อาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะ มาให้น้องดูนะคะ ไม่ต้องเอาข้าวมาเนาะ ลองมาเทเป็นอาหารเม็ดนะคะ ให้น้องกินดูค่ะ ก็น่าจะแบบนานๆไปก็น่าจะเริ่มกินไปเรื่อยๆ แมวเมียว โอ้มืดค่ะทุกคน เพราะว่า ไฟก็ไม่ได้อยู่บน เขาเรียกไง บน บนฝ้าเพดานนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างค่ะทุกคน ก็เลยจะทำให้มืดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พามาชมน้องแมว กินข้าวผัดค่ะทุกคน กินข้าวผัด เนื้อปลาทูนะคะแม่น้องก็ ที่ได้เนื้อปลาทูมาด้วยก็เพราะว่าแม่น้องทำน้ำพริกปลาทูนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะทุกคน แล้วแกะเนื้อปลาทูนะคะเอาทำน้ำพริกปลาทูนี่แม่น้องแบ่งไว้หน่อยหนึ่งค่ะทุกคนเนาะก็เลยได้คลุกมากับข้าวผัดมาให้น้องแมวค่ะ อ้าวว่ายังไง อิ่มกันแล้วเหรอ เพราะว่าพี่ชายบอกว่าแมวแมวกินข้าวกันแล้วนะคะตอนแม่น้องมาถึงแม่น้องถามว่าแมวกินข้าวหรือยังนะคะ แต่พี่ชายบอกว่ากินแล้วกินแล้ว แต่ว่าแม่น้องก็ยังเอามาให้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขากินไปแค่ไหน เลียมือตัวเอง เลียทำความสะอาดให้ลูกค่ะทุกคน น่ารักเนาะ มีกันสองตัวเหลือกันสองตัว ก็ต้องดูแลกันเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมแม่เหมียว ไหน ไหน ว่ายังไง อุ๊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 ดูทำหางดูทำหาง ว่ายังไงจ้า แม่เหมียว แอลแอล แอลแอล ไปไหน ไปไหนคะ หิวน้ำไหม อ๋อนั่นไงน้ำมีฝั่งนู้นนี่ ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไป ถอยไปไหนถอยไปไหน จะถอยไปไหนจ้า น้องแมวก็อิ่มแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> อิ่มแล้วก็ เลียไม้เลียมือนะคะทุกคนฉันอิ่มแล้วฉันอิ่มแล้วค่ะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะอาจจะมืดๆหน่อยนะ น่ารักมากเลย มองมองมองเผินๆไปเหมือนกระต่ายเลยค่ะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย นะขอมือหน่อยได้ไหม อือหือ แมวเมียว แมวเมียว ฮัลโหล ฮัลโหล ว่ายังไง อิ่มอร่อย อิ่มอร่อย ดูแลกันไป อุ๊ย <laughs> อุ๊ย ไปไหนกัน ไปแล้วนี่ ไปหรือยัง นี่ค่ะ ก็พามาชมความน่ารักของแม่ลูกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ลูกของแม่แบ๊วนะคะ ก็กำลังน่ารักนะคะ แล้วก็ ทำให้แม่น้องเองก็หลงนะคะทุกคนเนาะ บางทีก็แอบคิดถึงนะคะ แล้วก็ต้องแวะเวียนมาคอยดูด้วยบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้องจะหายไปค่ะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ฝากรับชมจนจบคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย